สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับวิถี คนอีสานกันอีกแล้วเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้วิถี คนอีสานสิพาพี่น้องไปหาบักหว่ากันเด้อจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเด้อว่าต้นบักหว่าเป็นจั่งใดเป็นหน่วยจั่งใดไปกันเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า ตอนนี้ก็มาพ้อต้นบักหว่าแล้วจ้า
ใส่งามมันแหม่แขกเอาไม่
ใจงามมันอยู่ไส
เอาปลายมันลงมาใส่งาม
รู้สึกว่าบักหว่าต้นนี้มันสิสูงไปนะจ้า
ตาเป็นต้นผู้หลงมึงปะ
ไปไปทางไหนเนี่ย
นั่นเด้ต้นบักหว่าแม่เอ้ย <laughs> เลยฟาดคอกันนั่นเด้ต้นบักหว่าที่ต้นหน้าเฮาเด้
ป๊าดงามคักเด้อ
แง้มเบิ่งหางแตนปาดพุ่นจำจำกำอยู่พุ่นน่ะ ปื๊ดดกคักดกแน่
นี่นี่นี่เฮ้ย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 นั่นแม่คนน่ะ ยื้อเอาก็ได้เด้
เดี๋ยวแนมหางแตนก่อนแล้วบอกอะ
เออคานแต่ค่ะ
ยื้อเอากระถึง
ยื้อเอาโลด
ยื้อเอากระเทิงกันยังบ่า
เบิ่ง เอ้ยมากองไว้ เดี๋ยวอาจจะเก็บ
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์วางไว้แล้ว
อุ้ยเอาวางเลยจ้ะเขา ปาด กองกระถึง เก็บก็ได้เก็บเอาถุงมาใส่เก็บ เอา ปาดโอ้ยอุ้มนี่แม่ก็จังสิได้แบบฮอดอัน
เบิ้งเราสิแกให้ดึงให้
อะไรได้ได้จะแหงงาเพิ่นหักเด้อ
เอาเอานั่น
มีฮอดถุงปุ๋ยมาใส่เด้พี่น้อง
อืมสวยงามมากเอา
เอา งามอยู่เดี๋ยว เจ้าเตี้ย เอาไปค่ะเอาไปน้องเกด
ป๊าดหลายคักดกเบิ่ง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 พู้นน่ะเต็มต้นเลยพ่อแม่พี่น้องพู้นน่ะ
หลายคักเลยสะอ่อนเอา
พู้นน่ะดำจ้ำกำมันน่ะ
พอต้องขึ้นเลยกองเอาก็ได้ เด้อพี่น้องเคยกินบ่ผู้ใดเคยกินนะจ๊ะบอกว่า <laughs> ตกใส่ตา
แต่มีแตนเด้อค่ะเนี่ยแตนลาย
อันนี้
เพิ่นว่าอยู่สูง
เพิ่นว่าอยู่สูงอยู่นะ
เบิ่งหน่วยมันโลดพู้นน่ะดกคักดกแน่
อันนี้บ่ได้ขึ้นเด้อนี่
อันนี้ยื้อ
บ่ได้ขึ้นแล้วนี่
นี่
ยื้อเอา
กอง
อ่ะอันนี้ไข่กล่องนะจ๊ะ
เขาเอิ้น
ตกใส่หน่วยตา
ไอ้ปุ้ยเมื่อไหร่กองลงให้
เออตัวจะกองแห้งที่เรามันตกใส่หน่วยตาไอ้ เย็นเอาถุงมาใส่
ไอ้ปุ้ยนี่
นี่
นี่เนี่ยไม่เบิดด้วยเนี่ย เอา
นี่แขนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
กองเอาคักๆพูนต่ำจ้ำกำเลย
เอา
เต็มไป
ใกล้แล้ว
โอ้
ใกล้เต็มถุงแล้ว งามคัก
ป๊าดงามแหง พูนน่ะ
เอา เอาเย็ดเงียบดีดเด้อเงียบไปนะ
เออสวกตา
เงียบไปไม่ดีดตากูเด้อ
ฮัก พอไป
หัว
มันอยากกูอยู่เลย มีอีกว่าทางต่ำๆ
งามแฮง
ว่าเป็นหยังดอกว่าจะต
บ่บ่ บ่มี
ว่าจะแตนว่าตอดเขาอ่ะ
นี่เว้ย
จ้า
ตรงนี้ได้
จ้ะกองอาสันมันบ่ได้ขึ้นเอาเนาะ
โอ้พวกอันน่ะคุ้มนี่ไหมเนี่ยเนี่ยเอ้ยเอานี่ก่อนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเคยกินบักหว่าเบิดเป็นยี่สิบเลยเนาะ
เคยกินบ่นี่
เคยแล้วเนาะ
ติ
อืม แล้วกินไปเอาอยู่ไหด้านไหมอ้าย
บ่แม่น
ที่จะบอกว่าหนักมาก
นี่นะ
ป๊าดถูดอะ
จ้ะ
อันนี้นะรักแอปเปิลน้อยๆ
อันนี้เริ่มสูงแล้วพี่น้อง อันทั้งตำเอาเบิดแล้ว ไม่งามมันบ่ดี
ฮับก็ฮับบ่ทัน
เนี่ยตัวเส้นหัวนะ
โอ้ว้า หาไปมันแม่นได้ไหม เบิ่งจังหวะได้ไหม เพื่อสิเลียนไปฮอดถ่ายอยุดลอดใต้ต้นน่ะ เอ้ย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 
ลง
อีกอันนึงเอ้ยรับ หนึ่งสองฮับ หนึ่ง สอง เฮ้
ได้เลย
ย นี่บักว่า หมักไหม้บ้านเฮาจ้ะไม่ได้ลายปันไดแล้วเฮา แหมพายเสียเลยบัดนี้มันได้
กลับบ้านแล้วล่ะเฮา
โอ้
โอ้ยไม่ก็สิสวกกันอยู่นี่
ย กูลายมันเงือดไหล
ตะเวนกำลังตกดินพอดี
ไปเถินไม่ยิงหยอดตาลูกพี่เอ้ย
มึงโทร
อันนี้ไปกินไปแล้วตัวนี้ ที่มัน
เอามากินน้ำแน่
ตอนนี้ก็ได้บักหว่าเต็มถุงแล้วจ้ากลับบ้านแล้วจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า
รสชาติเป็นยังไงน่ะต้นนี้แซ่บอยู่เด้ ที่ตอมกินบักหว่าบ่ เจียบักหว่า มาซิมเบิง อาซิมเบิงก่อนตีตอม มาไม่ไร เอาคือกินยังสั่นน่ะกินคือลิงหน่อยแท้ไปเลย
เอาไหนมันถิงไหนจะไปกินไหนมันนะ
คือว่าบ่เคยกินคือกินเป็น
นี่จ้าพี่น้องก็เป็นหมากไม้หมากไหลนำอีสานบ้านนาเฮาจ้า เอิ้นว่าบักหว่าเด้อจ้า ทางอื่นอาจสิเอิ้นว่าหมากหวดจ้า ช่วงนี้ฤดูนี้ก็สิมีหลายแหน่ค่ะ พอได้อยู่ได้กินเต็มต้นอยู่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อท่าเบิ่งผลงานต่อไปของวิถี คนอีสานแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณจ้า